สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา
พูดดัง
เปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนเติม ตัวแอลกอฮอล์ก๊าซตัวนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีตัวครีม ไซลิง แล้วก็แอลกอฮอล์ กรรไกรทิชชู่นะเริ่มกันเลย ตัวนี้ก็คือเอ่อ ต้องดึง ตัวฝาเปิดขึ้นมาก่อน ฝาฉีดนะคะ เราจะเห็นตัวหลอด ที่เป็นเหมือนหัวฉีด จริงๆมันเป็นหัวฉีดเหมือนน้ำหอมนะคะ ตอนนี้ใช้ครีมตรงไม่ได้เพราะว่าครีมตัวนี้เองก็จะมีตัวฟันเลื่อยพวกนี้สำหรับ มันจะไปมันจะคมแล้วก็บาด ก็ใช้ ทิชชู่นะคะ เพื่อกันฝืดเท่านั้นเองให้มันฝืดหน่อย ใส่เข้าไป พอให้ ตัวครีมมันไม่ได้ไปบีบกับตัว หลอดโดยตรง จับ บีบให้ล็อก ปึ๊บอ่าเนี้ยใช่ไหมเหมือนหัวฉีดน้ำหอมนะคะ
ๆอืม
ตรงนี้ต้องมีจุดระวังนิดนึง ตรงนี้จะมีเหมือนโอลิงที่เป็นตัวเนี้ย อย่าหล่นหายเด็ดขาดให้อยู่ใน
อืม เดี๋ยวมันจะไม่สนิท
อ่า ให้อยู่ใน position นี้ เดี๋ยวแอลกอฮอล์จะหล่นมา ทีนี้ก็เอา ตัว syringe นะคะ ปั๊มขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไป ตัวนี้ท่อใหญ่อยู่นะคะ syringe เองไม่ต้องใช้ตัว เข็มฉีดยามันหรอก ก็ค่อยๆใส่เข้าไป ดูแล้วยังเหลือเยอะ
โหจริงดิ มันหมดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมแต่เหลือไม่เยอะละ อ่า เต็มละเนี่ย เต็มละ
อ๋อแต่อย่างนี้ใส่กลับไปมันจะล้นนะ
โอเค ไม่เป็นไร
ดูดออกหน่อยไหม
ไม่เป็นไร
หรือช่างมัน
อ่า ให้มันกระชอกนี่แหละ
อืมเป็นไรเรามีเยอะ
เราใส่เข้าไปก็โอเค มั่นใจว่าโอลิงยังอยู่นะคะ ใส่กลับ นี้
อืม
ก็วางกับพื้นนิดนึง แล้วใช้ตัวครีมนี่แหละ กดเข้าไป ให้ดังกรึ๊บ อ่า
อืมโอเค
นี่ก็จะระนาบเดียวกัน ก็ ใส่ เรียบร้อย เหมือนกันนะคะ ก็ใส่กลับไปที่เดิม ระวังอย่าฉีดเข้าหน้าตัวเอง เทส อ่า เรียบร้อย เขากลับมาแล้ว
โอเค ง่ายๆทำเองได้
ค่ะ